เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใด ว่าแล้ว มือบ่ถึง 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 มือบ่ถึง
แก้วใส
เออ
เขาแก้วใส
เออ นี่เด้ คือบ่แก้วใสจังซี่
มันมีก็แล้วแต่ มันแล้วแต่รุ่น
เออ มันต้องเอาแบบนี้
มันก็แล้วแต่รถมาไหมครับ ผมก็สร้างมาอยู่แล้วแต่
โอเค
สองขวด
สองขวดใหญ่นะ
บ่ได้ไปหม่องอื่นเล่นบ่นี่
แปด
ก็คือเหลือแค่นี้แม่นบ่
เรียนกัน
อิหยัง อิหยัง
ก็เล่นไม้เลยกัน ซื้อลงเรากัน
ผมเสียสองขวด
แล้วมันถือไหม มันถือมาให้ด้วยนะ
สองขวดใหญ่ใช่ไหม
เออ หวานให้
เป็นไงพี่น้อง บรรยากาศครับผม มาเบิ่งช่างเพิ่นเฮ็ดงานนะครับ ซื้อน้ำมาให้นะครับผม สนใจติดต่อสอบถามได้เด้อครับผม นี่บ้านมือสอง หมู่บ้านแผ่นดินทองครับ บ้านหลังมุมคือกันนะครับ หลังนี้ นี่มาเล่นกับช่างเพิ่นนะครับผม บรรยากาศครับ กันเองครับผม เว้าเป็นกันเองครับ อย่าถือสากันเด้อ มาเบิ่งช่างครับ เพิ่นเก็บสีอยู่นะครับ เก็บสีเก็บรายละเอียดบ้านนะครับ ใกล้แล้วแล้วล่ะ มุมเพื่อนหลังนี้ นี่